มจะแห้หลบเเสข้าพอพอเฮ้ยพอเป็อะไรจ๊ะออกมาออกมาเอานี้มือ้ยมอาเสียงกล้องกดกดก่อนเลยนะอ่ากดเลย เสียแล้ววะใช่เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปที่วัดไปเตรียมสาราก่อนนะพ่อเอมมีถ้าพ่เสียแล้วไมจะ่กรพ่ออพ่ออ่ะี่สามสอง น้ำมีเฮ้ยเสียแล้ว่ะเฮ้ยตายจริงๆเลยว่ะเดี๋ยวข้าไปตามผู like ้ใหญ่บ้านก่อนนะทำไมเสียล่ิวใครพอพ่อตื่นขึ้นมาสิอาอา อะไรลูกเออเต้นที่เลยเต้นที่ว้าว่าถึงขึ้นมาสิว้าว่าถึงขึ้นมา ห้าสี่สามพ่อพ่อลขยับห้่อพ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 ่อตื่นขึ้นมาสิพ่อน่ากายใจนะเฮ้ยเสียแล้วอ่ะหืออใครว่า สี่อบ้านเดียวเต็มบาทเลยหลวงพี่เยอะจนแทบจะบาวัดไม่ไหวอะบ้านเดียวจริงๆอยากให้เป็นหลวงพี่แล้วเกินบินเดียวอย่างเงี้ยจัดเต็มอุ้ย เดี๋ยวเต็มบาทเลยหลวงพี่โยมก็อยากได้บุญเยอะเขาก็ใส่บาทเยอะเยอะเยอะันแทบกลับมาไม่ไหวอ่ะบ้านเดียวจริงๆอุ้ยอยากให้เป็นหลวงพี่จ้ะ <c oughs> อ่าท่าน เดี๋ยวเต็มบาทเลยลวงพี่โอ้ยโยมก็คอยากจะได้บุญเยอะอ่ะเขาเลยใส่มาเยอะเยอะเยอะมากเยอะจนแทบจะมาไม่ไหวอยากให้เป็นหลุงพี่แล้วเกิดบินเดียวอย่างเงี้ย อ้ ào, าวท่านบ้านเดียวเต็มบ้านได <c oughs> ้กี่มิโยมเขาอยากได้บุญเยอะๆอ่ะเขาเลยใส่ให้เยอะเยอะจนแค่พระวัดไม่ไหวอ่ะอยากให้เป็นท่านได้กี่บินเ oh, ดียวอย่างเงี้ย บ้านเดียวเต็มบาทเลยหลวงพี่